มาดิปัดยิงกูเอาใช่ไหม มา มันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ เออ กูขออีกเม็ดหนึ่งกูขออีกเม็ดหนึ่ง นี่ล่วงไอ้สัตว์ล่วงไอ้สัตว์นี่ขอมูลตาเลย กูไม่ไว้ใจหรอกกู
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
นัดนัดมึงอย่าเดินเร็วไอ้นี่ อย่าเร็วหาเดี๋ยวโลยกัน
ใครเป็นไรวะพี่
อ่อนไปหมดเลย อ้าว
โอ้ยิงกู
โรลแบรนด์เพ ก่อนหน่อย
ไอ้สัตว์ มึงยิงกูเหรอตามเมื่อกี้อ่ะ ยิงยิงมัน
ไอ้บอสมันจะว้าไปฝั่งนู้นบอสมึงไปยิงก็เท่านั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเลยอ่ะเอ้ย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 
สมจอยเจอกันนี่มันยิงกูปืนสมจอยยิงกู อุ้ยโอ้โห เฮ้ย พี่แดง
ได้เดี๋ยว
เฮ้ยวัวเรื่องว่ะวัวเรื่อง